ชาวราศีมังกรทุกท่านช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเดือน พฤศจิกายนในด้านของการงานของแต่ละคนนั้นจะไม่เหมือนกัน บางท่านหรือว่าบางรายบางคนนั้นก็มีอาชีพใหม่ๆเข้ามาเสริม ในช่วงนี้ในช่วงนี้การค้าขายก็ถือว่าท่านจะทำการค้าขาย ได้ดีท่านจะมีกำไรขายดิบขายดีจะมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่เข้ามาอุดหนุนท่านอย่างมากมายเรียกว่าท่านจะขายดิบขายดีแต่ก่อนนั้นในช่วงก่อนนั้นถือว่า จะขายไม่ค่อยดีแต่ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งในด้านของคำพูดคำจา บางครั้งนั้นเราพูดไปโดยที่เรียกว่าไม่ได้คิดหรือว่าไม่ได้ตั้งใจอาจจะทำให้คนฟังนั้นไม่ชอบเราก็ได้ในช่วงนี้ชาวราศีมังกรภายในช่วงนี้ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งท่านอาจจะต้องออกเดินทางบ่อยครั้งออกไปนอกสถานที่บางท่านนั้นก็ไปที่เรียกว่าเช้าไปเย็นกลับการเดินทางของท่านนั้นให้ท่านระวังไว้บ้าง ถ้าหากว่าท่านใดทำงานเกี่ยวกับในด้านของเป็นในหน้าซื้อหรือว่าเป็นในหน้าขายท่านจะได้จับเงินก้อนบ่อยครั้งในช่วงนี้ท่านได้มาขายไปจะเป็นกำไรที่ดีชาวราศีมังกร ท่านใดที่ทำงานตากแดดตากฝน ตากลมในช่วงนี้ก็ให้ท่านอดทนไปก่อนต่อไปท่านจะได้ดิบได้ดีจะมีเจ้านายรักและเจ้านายสงสารช่วยให้ท่านได้ทำงานที่ดีขึ้นในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้น ชาวราศีมังกรท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าหาเงินได้ง่ายแต่ท่านต้องระวังไว้สักนิดอีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวังในเรื่องของการเงินการทองท่านเป็นคนหาง่ายหาคล่องให้ท่านระวังพวกมิจฉาชีพอาจจะมาหลอกลวงให้ท่านได้เสียเงินเสียทองก็ได้ในช่วงนี้ชาวราศีมังกรทุกท่านในเรื่องของการเงินก็ถือว่าท่านเป็นคนที่เรียกว่าหาเงินเก่งพูดจาก็เก่งมีเสน่ห์อยู่แล้วหากท่านใดเป็นเซลล์ที่เรียกว่าขายของขายอะไรในช่วงนี้ท่านก็จะพูดและก็จะมีคนเข้ามาสนใจท่านการพูดการจานั้นก็จะเป็นการดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาหาท่านอย่างมากมายท่านจะขายดิบขายดีในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำการขายเกี่ยวกับในด้านของออนไลน์อีกเช่นเดียวกันท่านจะขายดี ท่านจะมีออเดอร์เข้ามาหาท่านอย่างมากมาย แต่ท่านระวังไว้สักนิดท่านอย่าใจร้อนท่านจะต้องใจเย็นๆไว้ถ้าหากว่าท่านใจร้อนท่านทำงาน ก็จะมีการสะดุดเพราะฉะนั้นท่านต้องใจเย็นๆเข้าไว้ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีมังกรท่านเป็นคนที่เรียกว่าสู้งานมีความอดทนในด้านของการทำงานไม่ว่างานจะยุ่งยากแค่ไหน ชาวราศีมังกรนั้นก็ไม่เคยย่อท้อหรือว่าไม่เคยถอยหลัง การที่ท่านเป็นคนที่เรียกว่าสู้งานนั้นก็จะทำให้คนรอบข้างนั้นมีการอิจฉาตาร้อนบางคนนั้นก็ไม่อยากให้เราได้ดี บางคนก็อยากจะ ที่เรียกว่าเคยเป็นศัตรูกันมาเมื่อก่อนนั้นหรือว่า เคยเป็นคู่อริก็จะจางหายไปบางทีบางท่านนั้นเขาอาจจะแพ้ภัยด้วยตัวเขาเองจึงทำให้ไม่กล้ามาเบียดเบียนเราต่อไปในช่วงนี้ในช่วงต่อไปนี้ถือว่าชาวราศีมังกรนั้นทุกท่านจะได้เงินแบบที่เรียกว่าง่ายๆบางท่านที่เคยคิดว่าเงินนั้นจะไม่ได้แต่ท่านก็ได้บางท่านก็จะมีโอกาสมีโชคมีลาภและจะมีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการที่ท่านเคยไปลงทุนอะไรกับใครไว้ในช่วงก่อนนั้นก็จะมีผลกำไร กลับมาหาท่านอย่างมากมายในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการ คบคนหรือว่าการ ที่เรียกว่า จะมีเพื่อนมีฝูงนั้นเข้ามาหาท่านอีกมากมายในช่วงนี้ถือว่า ดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีบางท่านนั้นก็มีคนเข้ามาชื่นชมท่านอยากจะมาชักชวนให้ท่านไปร่วมลงทุนด้วยก็มีในช่วงนี้ก็ถือว่าการลงทุนถ้าหากว่าเราไม่มีความชำนาญหรือว่าเรายังไม่มีความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของที่เขามาชวนในเรื่องของการงานก็ให้ท่านคิดดูดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปในช่วงนี้ในช่วงนี้บางทีบางครั้งนั้นก็มีคนเข้ามาหาท่านเพื่อขอความช่วยเหลือจากท่านเพราะรู้ว่าท่านมีเงินมีทองบางท่านนั้นหรือว่าก็อยากจะมากู้เอาไปลงทุนก็มีส่วนมากจะเป็นเพื่อนๆฝูงๆอีกต่างหากในช่วงนี้ในช่วงนี้ท่านต้องระวังอีกอย่างหนึ่งอย่าหูเบาพูดอะไรก็อย่าไปเชื่อใครง่ายมิฉะนั้นท่านอาจจะต้องเสียใจในภายหลัง ช่วงนี้คนที่เข้ามาหาท่านนั้น ไม่มีใครที่เรียกว่าจะจริงใจอะไรกับเราเท่าไหร่นักเขาเข้ามานั้นก็เพื่อหาผลประโยชน์กับตัวของเราพอเขาได้ผลประโยชน์ไปแล้วเขาก็จะทิ้งให้เรานั้นต้องว้าเวเพราะฉะนั้นในท่านระวังเขาไว้จะเป็นการดีก็ถือว่าในช่วงนี้ท่านทำอะไร ก็ให้ท่านมีความคิดและจะมีความสามารถที่ดีจะทำให้ตัวของท่านนั้นหลุดพ้นไปจากสิ่งที่เลวร้ายได้เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรในด้านของโชคลาภ ในช่วงนี้ก็จะมีมาหาท่านภายในช่วงนี้ท่านใดที่เคยมีหนี้สินก็จะหมดหนี้หมดสินจะมี จะมีเงินมีทองมาโปะหนี้โปะสินได้ในช่วงนี้ท่านก็จะลืมตาอ้าปากได้ในช่วงนี้ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามั่งมีเงินทองบางคนก็ร่ำรวยอยากจะมีบุตรมีธิดาในช่วงนี้ก็จะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ จะมีดวงดาวต่างๆที่มีการโคจรเข้ามาอยู่นี้นั้นจะทำให้ตัวของท่านนั้นเกิดความที่เรียกว่ามีโชคมีลาภอีกต่างหากในช่วงนี้และอีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวังถ้าหากว่าบ้านชิดติดกันในช่วงนี้ให้ท่านระวัง จะมีเรื่องมีราวกันได้ เพราะว่าบางทีสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงนั้นจะไปรบกวนเขาให้ท่านระวังเขาไว้ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็น สัตว์อะไรก็แล้วแต่อย่าให้ไปลุกล้ำไปในบ้านเขาถ้าหากว่าไปรบกวนเขาในช่วงต่อไปอาจจะมีเรื่องมีราวกันก็ได้ในเรื่องของการค้าขายภายในช่วงนี้จะมีการแข่งขันกันได้หรือร้านที่ใกล้ชิดติดกันในท่านระวังอาจจะมีปัญหาได้การทำงานบางครั้งนั้นถ้าหากว่าเราทำเป็นหมู่เป็นคณะในช่วงนี้อีกเช่นเดียวกันในท่านระวัง ความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกัน ก็ขอให้ชาวราศีมังกร ในช่วงนี้ให้ระวังอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้ของในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอาจจะมีการสูญหายได้ท่านระวังก็ไว้ สำหรับคนที่อยู่ใกล้ชิดหรือว่าคนแปลกหน้าแต่หากว่าเข้ามาพูดจาตีสนิทกับตัวเราในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านอย่าไว้ใจจะเป็นการดีถ้าหากว่าเรา ไว้ใจใครเดี๋ยวเราก็จะมีการสูญเสียเงินได้ในช่วงนี้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านมีผู้สูงอายุให้ท่านระวังการเจ็บป่วยอาจจะเกิดขึ้นได้อย่างกระทันหันเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเขาไว้บ้างจะเป็นการดีท่านใดที่มีเด็กเล็ก ก็ขอให้ท่านระวังการเจ็บป่วยอีกเช่นเดียวกันพอถึงในช่วงของเดือนพ ธันวาคมนี้นั้นในช่วงนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งสิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะกลับมาดีพูดถึงในเรื่องของการเงินชาวราศีมังกรท่านที่มีเงินเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ ให้ท่านเก็บหรือให้ท่านฝากเขาไว้บ้างจะเป็นการดีในในเรื่องของการเงินการทองท่านใดที่มีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ถือว่าเป็นดวงชะตาอันล้ำเลิศของท่านท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีโชคมีลาภเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านได้มานั้นก็มาจากน้ำพักน้ำแรงโดยเฉพาะโชคลาภของการที่เรียกว่าเอาหยาดเหงื่อแรงงานไปแลกเอามาเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีชาวราศีมังกรในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านอยากจะ ทำบุญทำทานก็ให้ท่านไปทำได้ในช่วงนี้จะเป็นการเสริมดวงชะตาของท่านให้ดีเด่นและมีความสดใสเกิดขึ้นในด้านของโชคลาภบางท่านนั้นก็จะได้มาจากตัวเลขอาทิบ้านเลขที่หรือว่าทะเบียนรถอีกอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับในเรื่องของอายุของคนเราบางท่านก็ได้มาจากความฝัน บางท่านก็ได้มาจากการที่เรียกว่าไปทำบุญทำทานไปกราบพระขอพร ก็จะได้มาในช่วงนี้บางคนก็ไปเขย่าเซียมซีทุกสิ่งทุกอย่างก็ถือว่าท่านได้โชคได้ลาภบางท่านก็ไปรดน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์หมด หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยก็ก็กลับมามีโชคมีลาภได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าบุญบารมีนั้นมีการเสริมดวงชะตาท่านอีกครั้งหนึ่งในช่วงนี้การทำบุญทำทานนั้น ก็ถือว่าเป็นการเสริมดวงชะตาของชาวราศีมังกรให้อยู่เย็นเป็นสุขและมีความถาวรเกิดขึ้นในช่วงนี้ท่านจะทำอะไร หยิบจับอะไรก็จะเป็นผลดีกับชาวราศีมังกรทั้งนั้นสรุปโดยภาพรวมตั้งแต่ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนมาหาเดือนธันวาคมก่อนที่จะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั้นดวงชะตาของชาวราศีมังกรอยู่ในจุดยืนที่ดีถึงจะมีรายจ่ายบ้างแต่ท่านก็มีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆเรียกว่าการเงินการงานนั้นไม่มีการบกพร่องท่านยิ่งขยันทำงานในช่วงนี้การเงินก็ยิ่งมีหลั่งไหลเข้ามาท่านและจะมีคนรักท่านและมีคนนับหน้าถือตาส่งเสริมให้ท่านได้ดิบได้ดีอีกต่างหากบางท่านนั้น ได้เป็นผู้นำชุมชนและได้เป็นใหญ่เป็นโตก็มีในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกร นั่นไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบได้ไม่มีอะไรมาเหนี่ยวรั้ง ดวงชะตาท่านจะโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดการทำงานก็เช่นเดียวกันมีความรุ่งโรจน์และมีความสดใส การฟังคลิปของเรานั้นก็ให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดี